ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง การทำเชื่องลูกหนูนะครับ ทำยังไงให้ลูกหนูเชื่องนะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกพ่อพันธุ์สองกิโลของเขาของเรานะครับ อ่ะ สองตัวเลย ลูกสองตัวนะครับ ยี่สิบแปดวัน ยี่สิบเก้าวันโดยประมาณนะครับ ไม่วิ่งครับ <laughs> อันนี้จะเป็นการจับเล่นทุกวันนะครับ เป็นตัวผู้ทั้งสองนะครับ มีคนจองแล้วหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ยังไม่มีใครจอง อ่ะ เนี่ยจับเล่นอย่างนี้ได้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้จะจับเล่นบ่อยหน่อย ก็ทำเชื่องไว้ให้ลูกค้านะครับ ทำนี่มานี่นี่ นี่ครับ จับได้เลยครับ อนาคตอุ้มได้แน่นอน ง่ายๆครับ ไม่มีอะไร ขอเวลาครับ วันละ สองสามนาทีก็ได้ครับ จับเล่น อ่า อันนี้คือพ่อแม่เขามันเชื่องอยู่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวดูผมจับ อืม อ่า ลูกอีกตัวนะ เดี๋ยวผมจับลูกตัวอยู่ จับนี่เลยครับ ดู ดูผมจับขึ้นมา ยังไม่ถึงเดือนนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันครับนี่ ผมจับตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเนี่ยครับ มาดูน้ำหนักครับ เดี๋ยวผมพาดูน้ำหนัก ประมาณสองขีดโดยประมาณนะครับ อ่า โดดลงแล้ว ไม่ไปครับ โดด โดดไปไหนก็ไม่ไปอยู่ดี อ่ะ เก็บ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  เอามามามา อนาคตคืออุ้มได้แน่นอนครับ อุ้มได้